แล้วเดี๋ยวสิงหานี่ผมก็ต้องกลับอเมริกาแล้วผมต่อกับที่ Harvard อีก1 ปี ตอนนี้กลับมาประเทศไทยมาต่อวีซ่า ผมก็ไม่รู้ว่าถ้ามันจะมีการเลือกตั้งหรือยุบสภาตอนนั้น
เอาต่อไปทำอะไรไปทำอะไรเล่าให้ฟัง
Fellow นี่เหมือนกับเป็นนักการศึกษาก็ไม่ได้เป็นนักวิชาการ เป็นนักการศึกษาก็เหมือนกับว่าเป็นทรัพยากรให้ครูให้ professor เขามาเชิญเรา ไปช่วยสอน
อืม
แล้วก็มี Office Hours ให้กับนักเรียนที่อยากลงเลือกตั้งในอาเซียน คนอินโดนีเซีย คนฟิลิปปินส์คนญี่ปุ่นอะไรพวกนี้ ก็มาปรึกษาว่าถ้าจบปุ๊บเขาจะไปลงเลือกตั้งที่ประเทศเขาเป็นผู้ว่าเล็ก ๆ อะไรเงี้ยเราก็เป็นให้คำแนะนำเขาไปก็เหมือนกับว่าเป็นอาจารย์โดยที่ไม่ได้เป็นอาจารย์เป็นนักการศึกษาเป็น
อืม เขาเรียกอะไร fellow
fellow ซะมากกว่าเป็น senior fellow
ก็คือไม่ได้เป็นอาจารย์แต่อาจารย์เอามาเป็นทีม
ใช่ใช่เป็นทรัพยากรให้อาจารย์คนไหนอยากจะดึงมานักเรียนคนไหนอยากจะเข้ามาปรึกษาก็ดึงได้
ถูกไหม เออคุณได้ระบายกับบรรดานักเรียนกับอาจารย์ใช่ไหมว่าคุณกลายเป็นเกือบจะเป็นนายก
คือคนที่มาเนี่ย
ระบายยังไม่จบเลยใช่ไหม
เขาต้องยอมรับก่อนว่าแต่ละนักเรียนแต่ละคนเนี่ยเขาโดนหนักกว่าเรามากนะเวเนซุเอลาบังกลาเทศอะไรพวกนี้
อืม
แต่ว่าเขาก็พอที่ยืหรืออเมริกาเนี่ยเขาก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันมี
อืม
อะไรที่มันเกิดขึ้นได้ว่าแบบมันมีกระบวนการที่สามารถที่จะลบล้างผลการเลือกตั้งได้อะ
อืม
ทางประเทศไทยก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาใช้เป็น case study เขาก็เลยสนใจกันมากเป็นพิเศษ
อืม
แล้วก็ปีนี้กลับไปว่าจะข้ามไปฝั่ง MIT เขาจะมีเรื่อง AI เยอะ
อืม
ก็จะเอา AI ปีหน้าก็จะเป็นเรื่อง AI กับการเมือง AI and politics AI กับ democracy ที่ผมอยากจะโฟกัสลักษณะที่ว่า อยู่ในสภามันไม่มีอะไรเองเยอะ
อืม
และไม่ได้เจอคนรุ่นใหม่แบบที่เจอที่เมืองนอก ไม่มีโอกาสได้เรียนรู้ความรู้ใหม่ๆ ก็จะโฟกัสเรื่อง AI politics ในปีหน้า ผมก็จะยุ่งมากพอสมควรไม่ได้กลับมาบ่อยๆ เหมือนอย่างปีที่แล้ว
เอ้า
ยกเว้นกลับมาหาลูก
ถ้าเกิดสิงหาคุณต้องคุณต่อสัญญาอีกปีหนึ่งถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
กับฮาร์วาร์ดใช่ไหม
ใช่ครับ
อีกปีหนึ่ง
ครับ
ถ้าเกิดฉับพลันต้องเลือกตั้งคุณจะไม่มาช่วยพรรคพวกเหรอ
ก็ถึงเวลาต้องดูอีกทีว่าเขาจะให้ช่วยหรือเปล่า มันต้องมาเป็น
ผู้ช่วย
ผู้ช่วยหาเสียงแบบถูกกฎหมายอะไรต่างๆนานาก็ต้องแล้วแต่
อืมอืม
ทางคุณเท้งทางคณะกรรมการบริหารของพรรคประชาชนแต่ถ้าเกิดมีความจำเป็นก็คงจะต้องแบ่งเวลาแล้วก็มาแต่ผมก็คิดว่าตอนนี้ทางพรรคประชาชนอะไรก็สามารถที่จะหาเสียงมาได้ด้วยตัวเอง
อืม
เพราะว่าก็ผ่านมาหลายครั้งแล้ว
อืม
ก็มีประสบการณ์ทั้งที่ดีแล้วก็ไม่ดีก็เชื่อว่าตอนนี้เขากำลังพยายามบริหารจัดการ แต่ก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้คุยกันว่าตกลงเรื่องไปถึงไหนยังไงเพราะว่าผมก็ไม่อยากที่จะไปก้าวก่ายแล้วก็ไม่อยากจะยุ่งอยากจะ low profile ให้คุณเท้งได้ฉายแสงได้อย่างเต็มที่
ที่ผ่านมาก็มาเป็นระยะมาช่วยหาเสียงท้องถิ่น
นิดๆหน่อยๆใช่
แต่ไม่ได้เข้าไปขลุกเรื่องกิจ อะไร ปรึกษาลึก
ไม่ควรทำให้เป็นน้ำผึ้งหยดเดียวให้มีกระบวนการไปถึงการใช้นิติสงครามกับพรรคที่3ของเราได้ ผมก็คิดว่าคุณเท้งทำได้
อืม
แล้วก็ตั้งใจที่จะเงียบเลยแหละผมตั้งใจที่จะแบบเงียบเพราะว่าต้องการที่จะให้เขาสามารถที่จะฉายแสงได้อย่างเต็มที่
อ๋อ พยายามจะลดลง
ก็ทั้งตัวเองยุ่งที่ต่างประเทศด้วย บินเยอะด้วยอะไรต่างๆนานาแล้วก็
อืม
คือ ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่จำเป็นที่ต้องออกมาเพราะว่าคุณเท้งได้พูดไปหมดแล้วอะไรเงี้ยหรือทางพรรคเพื่อนๆสสคนอื่นได้พูดไปหมดแล้วก็พอแล้วเราก็เป็นนักการศึกษาเป็น
อืม อืม
scholar ไปแล้วไม่ได้เป็นนักการเมืองไม่ได้อยู่ฝ่ายค้านไม่ได้อยู่ฝ่ายรัฐบาลแต่ว่า
อืมอืม
เป็นเพื่อนๆกันที่ทำงานการเมืองมาด้วยกันมาแล้วก็ยังเชื่อมั่นในพวกเขาอยู่แล้วก็ยังตอบโจทย์แทนผมเขาพูดแทนพวกพูดแทนในสิ่งที่ผมอยากจะพูดไปแล้ว
อืม
ยกเว้นว่าถ้าเป็นบางเรื่องที่มีอะไรใหม่ๆที่มันน่าสนใจที่จะทำให้ประเทศไทยดีขึ้นได้ก็อาจจะสื่อสารกลับมาที่ประเทศไทยบ้างว่าตอนนี้มันไปถึงไหนแล้ว
อืม อืม
กลับมาจากสิงคโปร์ไปดูว่าเฮ้ยไอ้ที่ต้นน้ำอ่ะเขามีอินเตอร์โพลเกี่ยวกับ cyber scam